สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการสาระสบายสไตล์คนบ้านนอก รายการที่จะนำเรื่องราวรอบตัวมาเล่าสู่กันฟังแบบง่ายๆ ได้ความรู้ ผมสุพจน์จันลำครับ และแน่นอน รายการดีๆ แบบนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเฮา น้ำดื่มแสนดีจากสวนของผมนี่เองครับ ดื่มแล้วเย็นชื่นใจแต้ๆเน้อ
สวัสดีค่ะคุณอาสุพจน์และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เอื้องฟ้าแสนดีมารายงานตัวแล้วจ้า โอ้โห คุณอาคะ ช่วงนี้ที่ปราจีนบุรีบ้านเราฝนตกดีจริงๆนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มไปหมด
แม่นแล้วล่ะเอ้ย ฝนมาแบบนี้ชาวไร่ชาวสวนอย่างอา ก็ยิ้มได้หน่อย
แต่เอื้องฟ้าไม่ยิ้มเลยค่ะคุณอา พอฝนตกทีไรนะ ไม่รู้มันมาจากไหนกันนักหนา ไอ้เจ้าแมงหวี่ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ ชอบมาบินตอมหน้าตอมตา น่ารำคาญขนาดเลย โดยเฉพาะเวลาไปนั่งเล่นที่แคร่ใต้ถุนบ้านเนี่ย มากันเป็นฝูงเลยค่ะ มันเป็นอย่างคะอา คือหน้าเอื้องฟ้ามันหวานกว่าทุเรียนสวนคุณอาอีกเหรอคะ <laughs> หัวเราะ
<laughs> เอ็งนี่ช่างเปรียบเทียบเนาะล่ะเอ้ย อันที่จริงหน้าเอ็งก็หวานอยู่ แต่ที่แมงหวี่มันมาตอมน่ะ มันมีเหตุผลของมันเด้อบ่แม่นว่ามันฮักมันแพงเราเป็นพิเศษหอก
เอ้าเหรอคะ แล้วมันสนใจอะไรในตัวเราล่ะคะ เอื้องฟ้าสงสัยมานานแล้วค่ะ
มันมีอยู่หลายอย่างเลยล่ะ อย่างแรกสุดเลยที่มันชอบคือ ลมหายใจของเรานี่แหละ เวลาเราหายใจออกมา มันมีก๊าซที่เรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ปนออกมาด้วย เจ้าก๊าซนี่แหละที่เป็นเหมือน จี พี เอส นำทางให้พวกแมงหวี่มันหาร่องเจอว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนี้
โห แค่เราหายใจมันก็รู้แล้วเหรอคะ สุดยอดเลย แล้วที่มันชอบมาแถวแถวตานี่แหละคะ แสบตาไปหมด
อันนั้นก็เพราะว่าแถวดวงตา จมูก ปากของเรา มันมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาไงล่ะเอ้ย ทั้งน้ำตา น้ำมูก เหงื่อไคล โปรตีนในของเหลวพวกนี้แหละ คืออาหารโอชะของพวกมันเลย โดยเฉพาะแมงหวี่บางชนิด ที่เขาเอิ้นว่าแมงหวี่ตาน่ะ ของมักมันเลยล่ะ
อี ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ เหมือนเราเป็นภัตตาคารเคลื่อนที่ให้พวกมันเลยนะคะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีสิ คือกลิ่นไงล่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวตามธรรมชาติของเรา หรือกลิ่นแป้งเย็นที่เราทา กลิ่นสบู่หอมๆ กลิ่นยาสระผม ยิ่งถ้าใครเพิ่งไปกินผลไม้หวานๆ อย่างมะม่วงสุก หรือกินข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนมาใหม่ๆนะ <laughs> ไม่ต้องสืบเลย มากันทั้งตำบลแน่
จริงด้วยค่ะคุณอา วันไหนช่วยแม่ปอกทุเรียนนะ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ นั่งพัดแต่แมงหวี่นี่แหละค่ะ <laughs> หัวเราะ แล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกับมันดีคะ พอจะมีวิธีไล่แบบบ้านๆเฮาบอ
มีแน่นอนสิล่ะเอ้ย ภูมิปัญญาคนเฒ่าคนแก่เขาดีนะ อย่างแรกเลยคือรักษาความสะอาด ร่างกายเรานี่แหละ อาบน้ำอาบท่าให้สดชื่น แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำให้มากๆ ร่างกายจะได้ขับของเสียดีๆ อย่างน้ำดื่มแสนดีของผู้สนับสนุนเรานี่แหละ ดื่มแล้วมันสดชื่น ขับเหงื่อขับไคลดีนักแล
ค่ะคุณอา ทำเสียงรับคำ เอื้องฟ้าจะดื่มเยอะๆเลยค่ะ
อย่างที่สองคือจัดการเศษอาหารให้ดี โดยเฉพาะเปลือกผลไม้หวานๆ อย่าทิ้งไว้ในบ้านนานๆ เอาไปทิ้งไกลๆ หรือเอาไปทำปุ๋ยหมักเลย และสุดท้ายถ้ามันมาตอมากๆ ลองเอาใบมะกรูด หรือใบตะไคร้หอม มาขยี้ขยี้แล้ววางไว้ใกล้ๆตัว กลิ่นของมันจะช่วยไล่แมงหวี่ได้ระดับหนึ่งเด้อ
โอ้โห ความรู้ใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวเอื้องฟ้าจะไปบอกแม่เลย สรุปวันนี้ก็คือ ที่แมงหวี่ชอบตอมเราก็เพราะลมหายใจ ความชื้นตามใบหน้า และก็กลิ่นต่างๆ ทั้งกลิ่นตัว กลิ่นของกิน วิธีแก้ก็คือดูแลความสะอาดตัวเองกับรอบบ้านให้ดีๆ ใช่ไหมคะ
แม่นแล้วล่ะเลย เข้าใจถูกต้องเลย
ขอบคุณคุณอาสุพจน์หลาย ๆ เด้อค่ะ ที่มาให้ความรู้ดีๆ วันนี้ เอื้องฟ้าหายสงสัยเลยค่ะ คุณผู้ฟังก็อย่าลืมเอาวิธีที่อาสุพจน์บอกไปลองใช้กันดูนะคะ
โดยความยินดีครับ และต้องขอขอบคุณน้ำดื่มแสนดีที่สนับสนุนรายการบ้านๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ ในรายการสาระสบายสไตล์คนบ้านนอกสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ